สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกำชับทุกหน่วยงานในสังกัดต้องเป็นหน่วยงานสีขาวปลอดยาเสพติดพร้อมวางมาตรการเรื่องของความปลอดภัยค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีมีเรื่องที่เกี่ยวกับกระทรวงศึกษาธิการเป็นเรื่องของยาเสพติดซึ่งเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เข้าร่วมการประชุมและนำเสนอในที่ประชุมประสานภารกิจ โดยในภาพรวมค่ะได้มีการสั่งการและกำชับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาหน่วยงานในกำกับอยากให้เป็นสถานที่สีขาวปลอดยาเสพติดรวมไปถึงบุหรี่ไฟฟ้าเพราะเป็นสินค้าที่ผิดกฎหมาย การที่ข้าราชการนำมาใช้ถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะในวินัยข้าราชการค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการทำร้ายร่างกายในสถานศึกษาได้มีการกำชับไปยังสถานศึกษาและหน่วยงานในกำกับให้มีมาตรการตรวจตาป้องกันไม่ให้นำอาวุธหรือสิ่งที่ก่อให้เกิดอันตรายเข้ามาในสถานที่ดังกล่าว
ในเมื่อวานนะครับก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องบ้างนิดหน่อย นะครับเมื่อวานมีการประชุมในส่วนของยาเสพติดนะครับซึ่งท่านเลขากปท.ได้เข้าร่วมประชุม นะครับแล้วก็มานำเสนอนะครับในกระบวนการก็เลย เป็นที่มาแล้วก็มีการพูดคุยนะครับรับทราบผลการประชุมเกี่ยวกับเรื่อง ยาเสพติดในกระบวนการนะครับซึ่งในส่วนนี้ในภาพรวมรัฐมนตรีก็ได้กำชับสั่งการนะครับในกระบวนการก็คือไม่ว่าสถานศึกษาหรือที่ทำงานในส่วนของศึกษาธิการหรือหน่วยกำกับ นะครับก็อยากให้เป็นมิติในเรื่องสีขาวเหมือนกัน แต่คำว่าสีขาวของรัฐมนตรีเนี่ยก็คงไม่ได้อยู่เฉพาะเรื่องยาเสพติด นะครับแต่สีขาวนี่ก็คือในเรื่อง นอกจากยาเสพติดแล้วก็คือวงบุหรี่ไฟฟ้าก็ต้องไม่มีในกระบวนการนะครับ คือ ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนนะครับในที่ทำงาน เพราะบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับการที่ข้าราชการนำมา ใช้มาเสพนะครับก็เป็นเรื่องที่ทำไม่เหมาะสมนะครับกับ ในเรื่องวินัยของข้าราชการอยู่แล้วนะครับในการดำเนินการ นอกจากนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราคงเห็นอยู่ในเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของ มีน้องๆทำร้ายกันนะครับในการก็มีการกำชับกันนะครับในการไม่ว่าจะเป็น ที่ทำงานหรือที่ สถานศึกษาก็ตามก็ให้มีมาตรการ นะครับในการที่จะตรวจ ตรา หรือป้องกันนะครับไม่ให้นำอาวุธหรือสิ่งที่จะก่อให้เกิดอันตราย นะครับเข้ามาในสถานที่ ในการดำเนินการ นะครับ